ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหนๆตัวฉันก็ใช้ชีวิต
คัด
เฮ้ย สูพากันเฮ็ดหยังกันมันบ่แม่นแล้วเด้นี่ เขาให้พากันมาถ่ายวิดีโอเรื่องโควิด สิบเก้า สูพากันเฮ็ดหยังกัน
เอ้าแล้วจะย่าจะแดจะฮื้อแผมาทายบ่ฮู้เรื่องเลยนี่โคอะหยังก็
เนี่ยบ่พากันฮู้อีหยังจักอย่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เอาละค่ะ เราไปชมวิธีการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ในโรงเรียนเราทั้ง หก ข้อเลยค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนทุกคนพกเจลแอลกอฮอล์หรือหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อค่ะ สอง จะมีจุดล้างมือต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสค่ะ สาม มีการเหลื่อมเวลา เช่น การรับประทานอาหารกลางวัน เราจะแบ่งเป็นสองรอบค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการชุมนุมกันมากเกินไปค่ะ สี่ เราจะมีการใช้เทอร์โมสแกนวัดไข้นักเรียนทุกคนก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ คนที่มีไข้เราจะให้กลับบ้านโดยทันทีค่ะ ห้า เราจะมีการทำความสะอาดบริเวณชั้นเรียนหรือพื้นผิวสัมผัส เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดค่ะ หก เว้นระยะห่างในชั้นเรียน เช่น แยกโต๊ะให้ห่างกันประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ถึงน่านเราจะปลอดภัย แต่เราต้องปฏิบัติตามวิถีใหม่ ใส่ใจคนรอบข้างนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่พากันใส่แมสอีก อยู่ห่างกันน้ำจำไว้เด้อครับ ถึงแม้จังหวัดเฮาสิปลอดภัยแล้วก็อย่าสิพากันประมาทฮักเด้อโรงเรียนหาดเค็ดติดตามสถานการณ์ได้ตรงนี้ <laughs> ลืมว่าอหย่างครับ